เดี๋ยวฉีดยาให้ครับผม อันนี้คุณหมออะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวครับฉีดยาหน่อยครับ
คุณหมอผมไม่ใช่หมอครับผมเป็นตำรวจครับ
อ๋อเป็นตำรวจเหรอครับผมฉีดยาให้
ฉีดยาหน่อยครับ
ได้ครับ
เสียงไปเสียงแข็งจังเลย
เอาเสือร้องไห้ครับเสือร้องไห้ครับ
อะไรนะครับ
พูดดีๆก็ได้เสียงแข็งจัง
เสียงเป็นอย่างนี้ครับ คุณหมอ
โอเค เดี๋ยวฉีดให้
ดูมีปัญหาจังเลยนะครับ คุณหมอ ชื่ออะไร
อะไรนะครับ
ดูมีปัญหาจังเลยนะครับ
คุณหมอ
ไม่ต้องมีหรอกรักยิ้มแค่
คะ
ครับ
หนูก็รักละ
ครับผมมาฉีดยา
ไม่ใช่จุกไม่ใช่เป็นตำรวจจุกเป็นตำรวจ
ร้อน
เออผมรู้แล้วคุณเป็นตำรวจ
เนี่ยต้องซื้อยาหรือเปล่า
ครับ
ฉีดไปแล้ว
ฉันเพิ่ง
กระเป๋าเบอร์อะไรครับ
มาไม่กี่วันดิฉันไม่เคยนอนมันต้อง
ครับผมฉีดด้วยครับ
ต้องมีเงินในตัว50 ดอล
ซื้อดีเอ็กค่ะซื้อกับหมอ
ขอบคุณครับ
หรือไม่ก็ถ้าเกิดว่ามันจะมีสองวิธีมีสองวิธีก็คือ
เอาราคาถูกที่สุดค่ะคุณหมอดิฉัน
เรียกอะไรนะครับ
ผม2 เดือนครับพี่พิทยา
โอเคครับ
เจอกันไปนะครับ20
เรียบร้อย
101 บิต
ใช่ค่ะ
ขอพา
เรียกอะไรนะคุณหมอ ไม่
ครับผม
ได้ยินเลย
ไม่ได้ยินเลยครับเสียงแบบกระหึ่มมากครับคุณอย่าขโมยรถตำรวจนะครับโดน
ไม่ลอง test เฉยๆว่ามันนั่งสบายหรือเปล่าแค่นั้นเอง
นั่งสนุกลุกนั่งสบายครับคันนี้แอร์เย็นครับ
อยากนั่งมั่งจังเลย
น่าจะนั่งได้เป็นแบบน่าจะเป็นคดีครับน่าจะถึงจะนั่งได้ครับ
อ๋อต้องเป็นคดีเหรอ
ใช่ครับลองทำคดีดูครับเผื่อได้นั่ง
ได้
รักนางงาพัก
ทำผิดเหรอหรือว่าไปไล่จับเขา
ทำผิดนะครับลองทำผิดดูก็ได้ครับ
ทำผิดแล้วคุณจะจับปะ
จับครับ
อันนี้คุณตำรวจอะไรครับเนี่ย
แจ็คกี้ครับ
แจ็คกี้เหรอทำไมชื่อคุณคุ้นจังเลยอะปกติคุณไม่ใช่ตำรวจนี่
ผมก็เป็นตำรวจรายวันนะครับ
ว่าไง
มาทำกี่วันครับเนี่ย
ทำเป็นอาสาครับช่วยสังคมครับช่วยเหลือสังคม
คุณเป็นคนดีนี่
ใช่ครับ
ไม่ใจว่าเรื่องลึกแล้วคุณเป็นคนดีใช่ไหม
ใช่ครับลึกๆแล้วผมเป็นคนดีครับ
ต้องไป
ลึกๆแล้วทุกคนล้วนเป็นคนดีครับใช่ไหมครับจ่าจุก
ในตู้ในโรงพยาบาลนะ
จ่าจุก
สวัสดีสวีสวัสดี
ครับผม
ขอบคุณ1 เดือนครับพี่โฟร์
ลึกๆแล้วพวกคุณเป็นคนดีใช่ไหม
พี่แบงค์นะครับเจอกันไปนะครับ
ก็ผมไอเนี่ยครับเมื่อวานเคสแทบไม่มีแหละเพราะผมมาเป็นตำรวจ
เฮ้ยเพื่อน
ผมไม่ได้โม้นะ
เฮ้ยเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราอวยตัวเอง
ผมไม่ได้โม้นะคือก็คือสองคน
เฮ้ยเพื่อน
ก็คือไล่รถใครก็คือแบบ
เฮ้ย
เกมหมดอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
คุณตามได้หมดเลยเหรอ
อันนี้ผมไม่ได้โม้นะ
เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราอวย
เพื่อนเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราอวยแค่พูดให้ฟังเฉยๆครับ
ครับบางแจ๊
อ๋อลึกๆแล้วคุณเป็นคุณจับได้หมดเลยคุณไม่มีเลยว่างั้นเถอะถ้าคุณไล่
อ๋อใช่ครับ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอพวกคุณทำบ่อยอะสิใช่ป่ะตอนที่คุณอุ้มอ่ะ
ไม่ครับอันนั้นหนีเขาครับอันนี้ไล่เขาครับ
อ๋อเหรอ
ไอ้ก็เขาแปลกๆ
ผมไล่ครับ
เขาเริ่มจะหมิ่นในหน้าที่การงานแล้วเพื่อน
ใช่ครับไม่แต่ผมสงสัยมากเลยว่าเมื่อวานผมเจอแบบหมอสองคนอะไรเงี้ย
ผม
ได้ยินข่าวๆแล้วแบบว่าหมอไทยใจตะวันกับหมอตีอะไรเงี้ย
มันจะเป็นอีเวนต์อันนี้ได้ยินมา
ก็คือ
มีหมอตีมาเหรอ
เมื่อวานอันนี้ผมขอฟ้องเลยผมขอฟ้องเลยนะครับ
ว่าไปเพื่อน
คุณหมอนะครับหมอเปาใช่ไหม
ผอเปา
ครับผมฟ้องเลยนะครับก็คือเมื่อวานผมไปกับเพื่อนผมใช่ไหม
อ่า
ประมาณตี 2มั้งมีคนนอนตายอ่ะอยู่ตรงเขาอำนวยอ่ะ3 คน
อ่า
และซึ่งผมไปกับเพื่อนผมเนี่ย
อ่า
ไปวอร์โซน
เรียกว่าผู้กำกับเพื่อน
ผมเจอภาพอะไรรู้ไหม
สวัสดีครับพี่
หมอประมาณ10 กว่าคน
อืม
รวม team fight เพื่อไปแข่งอีสปอร์ตแต่ปล่อยประชาชนปล่อยประชาชน
ใช่ครับ ที่ war zone
อยู่ที่เขาอำนวย
ใช่ครับผอผมว่าไม่เหมาะสมนะครับอันนี้
14 ต่อ 14ต่อยกันผมเจอมาผมไม่ได้เล่นนะผม
อันนี้เรื่องจริงครับอันนี้เรื่องจริง
คือหมอเขารวมตัวตีกันเนี่ยนะ
ใช่ครับ
กฎหมายไม่ใช่เหรอ
หมอไทยกับหมอตีครับเป็นแกนนำ
เขาไปเข้า
หมอไทยกับหมอตี
เขาไปเข้าตรงกาลาดนะครับตรง war zone นะครับแล้วเขาไปเรียกตำรวจเรียกหมอไปหมดแล้วแล้วคนสลบนี่เขาไม่สนใจเลยครับหมอตีเป็นคนนำครับหมอไทยเป็นคนตามครับ
หมอตีกับหมอไทยใช่ไหม
เอาตรงๆคือผมกับเพื่อน
หรือเปล่าเนี่ย
น่าจะเข้าครับคือตรงๆเลยผมกับเพื่อนผมเนี่ยเสีย A B C ไปคนละ2อันเพื่อชุบ
ใช่ครับ
เพื่อเสียสละ
เสียสละเลือดเนื้อเชื้อไขครับ
ข้างซ้ายผมอ่ะ
ใช่ครับ
มันเป็นการรักษาประชาชนอยู่แล้วครับ
โอเค
โทษนะครับโทษนะครับโทษนะครับ
มันก็ไม่ใช่หน้าที่ผมใช่ไหมผมถามด้วยคุณหมอใช่ไหม
เข้าใจ
ผมถามหน่อยว่าทำไมพวกเราไม่ไปคุยกันบนฟุตบาทอะตรงนี้มันถนนเดี๋ยวโดนรถเฉียว
โอเค
นะครับ
แต่ปะ
ไอ้จุกว่าต่อเพื่อนเฮ้ยจุกแต่จะดีเหรอเพื่อนเราฟ้องเงี้ยมันจะดีเหรอเพื่อน
ไม่ครับมันคือมันแบบการที่หน้าที่การงานมันไม่เกี่ยวกับพวกผมไงแล้วเขาจะมาทำอย่างนี้กับผมไม่ได้นะครับ
ใช่ครับ
โอเคสรุป
คุณต้องลงโทษไง
ทั้งจ่าจุกแล้วก็จ่าแจ็คเนี่ยผู้กำกับแจ็คป่ะ
ใช่ครับใช่ครับผู้กำกับ
ผู้กำกับนะผู้กำกับนะผู้กำกับเนี่ยไม่พอใจหมอตี
ผมไม่ได้ไม่พอใจเขาแค่เขียนว่าไม่สมควรครับไม่ได้มาฟ้องนะอันนี้ไม่ได้มาฟ้องนะครับ
ใช่ครับพูดเล่าให้ฟังเฉยๆเพราะเห็นผ่านตาครับ
ว่าไม่สมควรว่าเขาแข่งอีสปอร์ตกัน
ใช่ครับ
โอเค
ลองแจ้งดูครับเผื่อจะแบบพอทำอะไรได้บ้างครับเพราะมันไม่เหมาะสมจริงครับ
เดี๋ยวจะลองถามดูแล้วกันว่าเขาไปทำอะไรกันเมื่อคืนนี้ดีกว่า
เมื่อวานผมเห็นเหมือนว่าแบบพอผอไม่มาแล้วเขาแบบ
ใช่ครับเขาเหิมเกิมครับ
ใช่ครับ
เขามาสั่งหมอครับเขามาสั่งหมอครับ
เขาสั่งหมอทั้งที่เป็นหมออาสาครับสั่งหมอหมดเลยแล้วก็ไปขี่ฮอตามเคสอย่างเดียวไม่รับเคสด้วยครับ
ถูกครับอันนี้
ถูก
เขาจะรับแต่เคสแบบเคสที่แบบแพงๆครับ
ใช่ครับ
พวกแบบ
อารมณ์แบบว่า
อะไรเงี้ย
เขาเลือกปฏิบัติงั้นเหรอ
ไม่เอางี้ดีกว่าครับคนโดนรถชนตายไม่รับนอกจากคนโดนกระบาลตีหัวกระบาลตายแค่นั้นอ่ะ
ใช่ครับเขาจะเย็บอย่างเดียวเลยครับ
อารมณ์แบบว่าแก๊งกับแก๊งอะครับเขาที่เขารับอะแก๊งตีกันนะครับ
คือพูดง่ายๆคือว่าเขาเลือกปฏิบัติหรือเปล่า
ใช่ครับ
เลือกปฏิบัติก็ต้องมีความผิดเพราะว่าหมอที่นี่คือถ้าเห็นคนป่วยปุ๊บเนี่ยต้องเข้าไปช่วยเหลือทันทีนะครับ
จริงครับ
ใช่ครับ
จริงครับอันนี้ก็คือเป็นกฎอยู่แล้วนะครับ
จรรยาบรรณด้วยใช่ไหมครับ
โรงพยาบาลนี้ผิดจรรยาบรรณร้ายแรงครับ
ฮัลโหล
ยังไง
อันนี้ไม่ได้ฟ้องนะครับอันนี้ไม่ได้ฟ้องนะครับ
ใช่ครับเล่าให้ฟังเฉยๆ
อันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆนะครับ
โอเคเล่าให้ฟังเฉยๆโอเค
ครับรอ session ครับเล่าให้เหมือนเพื่อนฟังครับ
โอเคเล่าให้เหมือนเพื่อนฟังโอเคงั้นยังไงเดี๋ยว
ไม่ได้ฟ้อง
ไม่ได้ฟ้องนะไม่ได้ฟ้อง
ไม่ครับไม่ได้ฟ้อง
เล่าให้ฟังเล่าให้ฟังเลือกปฏิบัติแล้วก็มีการที่จะมีการแข่งต่อยตีกันด้วย
ใช่ครับ
ใช่ครับ แล้วไม่มีโดมพลโดมพงเดิมพันด้วยนะครับเห็นว่าได้ยินแว่วๆ
นำโดย มีเดิมพันด้วยเหรอครับ
เดิมพันนะผมได้นะครับ140,000ผมจำได้เลยเลขกลมๆ140,000
ใช่ครับ ใช่ครับ 140,000อะครับ
ใครชนะได้140,000
และใครได้นี่คือหมอตีนะหมอตีได้ไป140,000นะครับ
แล้วตกลงหมอตีได้ไหม
แล้วผมไม่รู้ด้วยเงินจากนั้นมาจากไหนไง
ใช่ครับ
ผมไม่ได้อันนี้ผมไม่ได้ฟ้องนะ
อ่า
คือผมไม่รู้ว่าเงินนั้นมาจากโรงพยาบาลหรือว่ามาจากเขาบัญชีเขาหรือว่าบัญชีโรงพยาบาลอันนี้ผมไม่ได้ฟ้องนะผมไม่รู้นะ
แค่เรา
เข้าใจเข้าใจเข้าใจคุณไม่ได้ฟ้องเข้าใจ
เราตรวจสอบ
ครับไม่ได้ฟ้องเลยครับไม่
พี่รับพี่รับฟังพี่รับฟังพี่รับฟัง
ครับ
เข้าใจเข้าใจไม่มีปัญหาครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้าหมอตีมาเดี๋ยวพี่สอบถามให้
แต่ว่าหมอไทยนี่ก็เหมือนกันนะครับหมอไทยนี่แบบ
หมอไทยหมอไทยทำไม
คือแบบอยู่อำนวยใช่ไหมครับแต่ว่าคนตกมาจากเกาะลอยฟ้าก็ไม่ชุบเหมือนกันครับยืนอยู่งั้นนะครับเหมือน
ใช่ครับยืนเต้น
ยืนเอาเงินเดือนนะครับ
ปิดคอนเสิร์ต
ใช่ครับยืนเต้นรถแห่ครับไม่ได้ฟ้องครับอันนี้ไม่ได้
ใช่ครับ
ไม่ชุบไม่ชุบไม่ชุบได้ไงอ่ะไม่ชุบ
ฟ้องนะครับ
ผมถาม
มันก็ผิดเต็มเต็มประตูดิ
ผมถามว่า ผมถามว่าทำไมไม่ชุบเขาบอกว่ากูไม่ชุบเพราะกูเต้นอยู่บอกอย่างนี้
เขาบอกไม่ว่างครับเอวเขาลั่นปัดอยู่ครับตอนนั้น
เอวอะไรนะ
แบบว่าเต้นดึง
แอลลั่นปัดนะครับแอลลั่นปัดอยู่ครับตอนนั้น
แอลลั่นปัดอยู่เหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
เฮ้ยมันเป็นเหตุผลที่นี่ไม่ได้นะมันเป็นเหตุผลที่ใช้ไม่ได้นะแอลลั่นปัดอะแอลลั่นปัดคุณต้องไปรักษาดิ
ใช่ครับแล้วเขาไม่ชุบผมเสีย ABC กับเพื่อนผมอีก4อันนะครับเมื่อเช้านี้
ผมไปเบิกมาเนี่ยผมโดนหัวหน้าด่าเนี่ยหัวหน้าเนี่ยทำดีแต่หัวหน้าเห็นใจผมแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับปิดทองหลังพระครับพระไม่เห็นครับ
ใช่ครับ
โอเค เข้าใจเข้าใจ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจัดการ
พระไว้หน้ามาครับพระไว้หน้ามาแล้วมองไม่เห็นพวกผมอะ
ใช่ครับ
อะไรวะ กูจะหลุดไอ้สัสพระอะไรไว้หน้าหมาวะกูไม่เข้าใจ
ผมไม่รู้
โอ้โหพวกมึงนี่เออค่ะโอเค ก็คือเป็นไปตามนี้แล้วกัน แล้วยังไงเขาอยู่ไหนเนี่ยหมอติเนี่ย
ต้องบอกนะครับผมก็ไม่รู้ครับเพราะว่าผมคนละหน่วยงานครับ
อันนี้หมอตีอยู่ในวอลป่ะครับผมหมอตีครับ
ไม่ได้ฟ้องนะครับอย่าหาผมฟ้องนะครับอันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆครับไม่ได้ฟ้อง
โอเคโอเคครับจะพูดว่าจะให้พูดว่าให้เออแล้วเอ่ยชื่อได้ป่ะเอ่ยชื่อได้ป่ะว่าเป็นผู้กำกับแจ็ค
ไม่ได้ อย่าเลยครับอย่าเลยครับเดี๋ยวเขาแบบจะมีคอมเมนต์กันหรือเปล่าผมอยากให้มีการคอมเมนต์กันเกิดขึ้นนะ
นรกก็แค่ชื่อน้ำพริก
ใช่ครับผมไม่อยากให้หน่วยงาน
เอาเป็นว่าผู้หวังดีนะผู้หวังดีนะผู้หวังดีนะ
ว่ารู้ได้ไงอ่ะรู้ได้ไงจะทำไงอ่ะ
ผู้หวังดีครับผู้หวังดีครับผู้หวังดี
ผู้หวังดีนะ
ใช่ครับพลเมืองดีครับพลเมืองดี
เป็นพลเมืองดีแล้วกันนะ
ใช่ครับ
ได้สื่อต่อแต่ถ้าถามจริงๆแล้วจะมีความแบบพี่ต้องมีพยานให้ผมอะไรอย่างเงี้ยต้องพี่ต้องไงอ่ะต้อง
โอ้โหหน่วยงานเขาที่โกหกเหรอครับผมถามจริง
เอางี้ดีกว่าเนี่ย
เนี่ยลองไล่ถามดูก็ได้ครับ
ต้องมีสักคนที่เล่นนะจริงๆผมเชื่อว่าลูกน้องผอเปาเนี่ยน่าจะไม่ได้โกหกผอหรอกครับ
ไม่แล้วผอแล้วลูกน้องผอเล่นหมดเลยเหรอ
โอ้โห
ผมไม่รู้ว่าแต่เล่นเยอะ
ไม่จะเอ่ยครับไม่จะเอ่ยครับไม่จะฟ้องครับเดี๋ยวหาว่าฟ้องครับเดี๋ยวนี้เล่าให้ฟังครับ
ไม่เราไอ้พวกนั้นคือเขาอาจจะโดน
หนึ่งเดือนพี่ไพลินนะครับอยู่ด้วยกันไปนะ
หมอตีเป็นคนแบบสั่งก็ได้
ผม ไม่ครับผมคิดใช่ครับผมคิดว่าเขาไม่อยากร่วมครับแต่ว่า
ดังนั้นน่ะแกนดำจริงอาจจะมีแค่หมอตีกับ
ใช่ครับ
หมอไทยแค่นั้น
ใช่ครับสองคน
ณตอนนั้นผมว่าน่าจะโดนสองคนนั้นบังคับครับ
เข้าใจงั้นยังไงเดี๋ยวพี่จะสอบถามให้เขาไม่ได้อยู่ในวอนะรู้สึกแล้วตอนนี้
เหมือนขับ
อยู่ใน
เหมือนขับฮอเฮลิคอปเตอร์ไปมาเลยครับแบบไม่ทำอะไรเลยครับแบบรอแต่เคสตีหัวกระบาลเดียวแล้วเดี๋ยวพี่เผื่อนบอกครับ
ขับฮอไปไม่ทำอะไรรอแต่เคสตีหัวกระบาล
ใช่ครับ
แล้วชุบไหมชุบใช่ไหม
ชุบเฉพาะเคสนั่นแหละครับที่บอกครับ
ชุบเฉพาะเคสบางชุบก็ไม่บางเคสก็ชุบอะไรอย่างงี้
เนี่ยอย่างคนเดินแบบตกม้าลายตายอะไรเงี้ยแบบก็ไม่ชุบครับก็แบบต้องชุบแบบคนที่ตีกันอย่างเดียวเลยอะไรเงี้ย
อ๋อ
หวัง
เลือก
หวังจำนวนนะครับหวังจำนวนนะครับก็คือจำนวนเยอะเขาได้ตังค์เยอะครับ
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วคือว่าถ้าชุบคนเดียวได้คนเดียวแต่ถ้าชุบเป็นแก๊งนี่คือเขาได้เยอะ
ใช่ครับ
อ๋อคือหิวเงิน
ไม่ได้พูดนะผมไม่ได้พูดนะ
เพราะให้ผมแค่เพื่อนแขก็ตีความจากที่คุณพูดไงว่าคือหิวเงินอะไรอย่างงี้พี่จะได้ไปผมจะได้ไปตีความถูก ถูกได้เข้าใจตรงกันรู้เรื่อง
ฝากเรื่องหมอไทยแอลลั่นปัดด้วยนะครับเพราะว่ามันไม่เหมาะจริงครับไปนั่งแอลลั่นปัด
หมอไทยแอลลั่นปัดนี่
ใช่ครับ
เขาไปแอลลั่นปัดต่อหน้าศพเนี่ยนะ
ใช่ครับ เต้นแบบเหมือนแบบฉลองครับ
เต้นเหมือนให้เพื่อนฟังครับเต้นเหมือนให้เพื่อนฟัง
นี่ผมไม่ได้ฟ้องนะครับแต่ผมเห็นจริงๆครับภาพนั้นมันแบบบาดตามากแบบในหัวใจของตำรวจนะครับ
ใช่ครับเลือดเนื้อเชื้อไข
ครับใช่ครับจนผมต้องเสียสละ APC ของผมอ่ะเพื่อชุบเขาอ่ะ แล้วพอแล้วรู้ไหมประชาชนตื่นขึ้นมาเขาพูดว่าอะไรครับ ถ้าโรงพยาบาลเป็นอย่างนี้กูไม่ใช้บริการดีกว่าเนี่ยเขาพูดอย่าง
กูไปคลินิกดีกว่าเขาบอกกูจะไปคลินิกครับใช่กูจะไปคลินิกเขาบอกอย่างงี้ครับ
กูไปคลินิกดีกว่า
กูไปคลินิกดีกว่า
ใช่ครับ
จริงครับเขาบอกว่าผอแม็กดีกว่าดีกว่าผอคนปัจจุบันนี่เขาพูดอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
พูดแรงจัดอะบอกว่าผอแม็กดีกว่าเยอะ
ใช่ครับ
อ๋อดีกว่าผอคนปัจจุบันอีกเหรอ
ใช่ครับเขาบอกผอแม็กเอาผอแม็กดีกว่า
ใช่
ผอแม็กแมคโดนัลล์นะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ๋อดีกว่าพี่อีกเหรอ
ไม่ได้พูดนะนี่ไม่ได้พูดนะว่าแค่แบบ
มันพูดครับประชาชน
ประชาชนพูดประชาชนพูดประชาชนโอเคโทษอ๋อนี่ใช่ไหมว่าประชาชนพูด
ใช่ครับ
อ๋อ
คือผมก็แบบช่วยเหลือประชาชนเต็มที่ครับแต่ว่าหมอบางท่านก็แบบ โอ้ไม่ค่อยโอเคเลยครับเรื่องแบบปฏิบัติอะไรเงี้ย
โอเคเมื่อวานผอไม่ได้เข้าไง
แต่สำหรับผมว่าประชาชนได้พูดไม่ดีนะครับผมว่าผอคนปัจจุบันก็ดีเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับแต่ว่าผอก็ดีจริงผอยุคนี้ดีสุดแล้วจริงอ่ะ
I love very much love you very much เลย
ใช่ครับ thank you so much very good good job เลยอ่ะเนี่ย
เคสอยู่ที่
กูว่า
พาคาร่า
มึงบ้าว่ะสองคนเนี้ย
เอาคุณด่าอะไรครับเนี่ยคุณผอผมนี่มาเล่าให้ฟังเล่าให้ฟังกันนี่
พี่บ่นพอดีพี่กดเปิดไมค์พี่บ่นกับเซลล์สมองพี่ ว่าสองคนนี้มันมาตอบอะไรไม่รู้ทีมอะไรไม่รู้สวัสดีครับสวัสดีครับเห็นไหมแบบผอไปไหนมีแต่คนเคารพเนี่ยแล้วอย่างนี้เนี่ยผอต้องจัดการ
แต่ว่าเหมือนนินทานะจุกเหมือนนินทาได้เหมือนแบบได้ยินมาแว่วๆ
รออะไรผมไม่ได้ยินแว่วๆว่าหมอตีนินทาอยู่ว่าถ้ากูออกได้ถ้ากูแบบแก๊งกูสงบเมื่อไหร่นะเพราะโรงพยาบาลเนี่ยของกูแน่พูด
ใครพูด
อันนี้เล่าให้ฟังครับเล่าให้ฟังครับเล่าให้ฟัง
ไม่ใครพูดใครพูดใครพูด
ผมได้ยินก็แว่วแบบเฮ้ยผมมองได้ห่างตาเฮ้ยผมเล่าให้ฟังนะผมไม่รู้ว่าเป็นใครนะแบบเหมือนหัวกิ้งก่าสีเขียวใส่เสื้อสี
ไม่ได้เจาะจงครับไม่ได้เจาะจงนะนี้
อันนี้ไม่ได้ไข่นะไม่ได้ไข่นะไม่ได้ปั่นนะไม่ได้ปั่นนะ
ไม่ครับ
ผมก็ได้ยินแบบว่าพี่เดี๋ยวผมช่วยพี่ เดี๋ยวไอ้นะเดี๋ยวไอ้ผอคนนั้นน่ะ เด้งมันแน่
หัวแดงเนี่ยนะ
เดี๋ยวหาเรื่องยัดเดี๋ยวหาเรื่องใช่
หัวคล้ายๆแบบบล็อกเกอรี่มั้งครับผมไม่ได้เจาะจงนะผมเห็นหนังตา
ใช่ครับแบบ
บล็อกเกอรี่นี่ด่าผอแล้วนะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับหมายถึงว่าไอ้คนนั้นพูดให้พี่มันฟังครับไม่มันเรียกว่าพี่มันเรียกว่าพี่อ่ะมันเรียกว่าพี่
โอเคโอเค
แต่พี่ดูนะผมจะหาแผนจัดการในหมอผออะไรสักนี่ไม่ค่อยชัดเลยครับช่วงนั้นแบบมันเสียงดังนะครับ
ก็ทั้งโรงพยาบาลก็มีผออยู่แค่2 คนอ่ะ
คนมันเยอะครับแต่ผมว่าเขาน่าจะ
เขาบอกว่าชูปาปีมูยังเยอะครับที่ผมได้ยินที่
อะไรนะอะไรนะ
ชูปาปีมูยังเยอะเนี่ยผมว่าไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรภาษานี้
กูก็ฟังไม่รู้เรื่อง
ครับ
ว่าคือภาษาอะไร โอเคได้ตามนี้ได้เดี๋ยวรอตีมาเดี๋ยวรอหมอตีมา
เนี่ยศัพท์นี้นี่ต้องไปแกะนะครับชูปาปีมูยังเยอะครับไม่รู้น่าจะเป็นแบบไม่ดีแน่นอนเลยผมว่า
มันอ่านว่าอะไรนะมันฟังว่าไงนะ
ชูปาปีมูยังเยอะครับ
ชิวปาชีฟงยิงโย
ใช่
ชิวปาชีมูโยมัน
ว่าอะไรนะ
ชิวปาชีมูยิงโยคืออะไรฮะ
ชูปาปีมูยังเยอะครับ
ชิวปาชีมูยิงโย
ใช่ครับ
โอเค
ชูปาปี
ตรวจสมองพ่อก่อนเลยอันดับแรกอะ
อะไรนะ
เปาสวัสดีค่ะ
ไอ้คุณต้องทำเสียงเหมือนมิกกี้เมาส์ครับชูปาปีมียังเยอะเนี่ยคุณต้องพูดอย่างเงี้ย
เราเริ่มภาษาเราสำเนียงครับพอเราพูดภาษาสำเนียงที่เพื่อนผมพูดเมื่อกี้ครับ
อะไรนะพูดว่านะ
คุณต้องอันนี้คือ
ชิวปาชีมูยิงโย
ไม่ครับคุณฟังผมนะอันนี้คือไม่ใช่ของเล่นไม่ใช่อะไรนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้คือโค้ดลับ
ใช่ครับ
สำหรับหมอกับตำรวจ
code name เขาเรียกว่า code name ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า code name
อารมณ์แบบว่าเฮ้ยเอาแล้วนะเราจะเข้าเลเบลแล้วเราก็จะถล่มเลเบลเพื่อช่วยเคส
จะเข้าเลเบลถล่มเลเบลต้องมีโค้ดด้วยเหรอ
แต่ห้ามพูดชูปาปียังโยแบบเพื่อนผมครับต้องพูดแบบผมว่าชูปาปีเป็นยังเยอะ พูดอย่างเงี้ย
ชูปาปีมูยังโย พอได้ปะ
ไม่ได้ครับ
ไม่ก็พยายามเรียนแบบพยายามที่จะเรียนรู้ไง
ชูปาปีมียังเยอะ
สำเนียงต้องแบบนี้ครับ ลองดูพอลองดู
ชูปาปีมียังเยอะ
ชูปาชิอะไรนะ
ชูปาปี
ชูปาปีมูยังโย
ใช่ครับต้องเสียงเล็กด้วยครับเสียงเล็กกว่านี้ครับ
ชูปาชีมูยังโย
ใช่ครับประมาณนี้
โอเคชูปาชีมูยังโยโอเค แล้วเจอหน้าหมอตีพี่ต้องพูดว่าไงชูปาชีมูยังโย
ไม่ใช่ครับอันนี้คือโค้ดลับครับห้ามพูดมั่วครับ
ใช่ครับ
ห้ามพูดมั่วเหรอ
มั่วครับใช่ครับ
โค้ดลับ
เอางี้มันไอโค้ดเนี้ยเวลาเราไปถล่มเลเวลใช่ไหมครับเราไปช่วยเคสอะไรเงี้ยแบบเขาตีกัน
ไม่ใช่เดี๋ยวเราให้ผู้หญิงข้างหลังพูดก็ได้ครับเดี๋ยวพูดดีสำเนียงดีนะเดี๋ยวลองเดี๋ยวแปลออกครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คุณหมออะไรนะครับ
หมอโยอิไง
อ๋อคุณหมอโยอิคุณหมอโยอิกลับมาแล้วอันนี้ผมแนะนำให้พบกับคุณหมอใหม่อันนี้ฝาแฝดของหมอย้อย
สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีครับ
หมอโยอิค่ะ
สำเนียงนี้สำเนียงไปก่อนเลยสำเนียงไปก่อนเลยจุกไปสำเนียงที่ต้องพูด
เราพูดเลยครับเวลาพอคุณเข้าเลยไปปั๊บคุณต้องพูดว่าชูปาปีมียังเยอะ
ชูปาปีมียังเยอะ
นี่ครับต้องประมาณนี้ครับ
ชูปาชีมูยโย
ใช่ครับประมาณนี้แหละ
คือเราต้องเข้าเลเบลแล้วก็ต้องพูดอย่างนี้เลยเหรอ
เวลาตีไปเลเบลเราต้อง แบบว่าเราเรียกวอลใช่ไหม เรากดวอลขึ้นมาแล้วก็พูดว่า วอลสองชูปาปีมียังเยอะ
ชูปาชีมูยังโย
แล้วก็ มีโค้ดหนึ่งนะครับอิสราราบุงกะเนี่ยครับโค้ด
อะไรนะอะไรนะ
อิสคาราบุงกะเนี่ยครับเขาเป็น code name
ครับราบุงกะ
ใช่ครับเป็น code name สองอันครับ
อันนี้คือแบบ หนักหนักกว่าชูปีมียังเยอะเพราะว่าเราจะเล่นหนักครับเราจะตีทั้งเลเวลอันนี้
ใช่ครับ
ความหมายครับ
คือตีแล้วใส่บินด้วยครับใส่บินตรงนั้นเลยครับเนี่ยนี่คือศัพท์เขา code name
อิสราบารุกะ
ถ้าเกิดเราจะระเบิดเลเบลเราต้องพูดไงฮะ
เราพูดครับ
ฮะ
ลองพูดคุณหมอเลยคุณหมอลองพูดดิคุณหมอฟังไปแล้วเมื่อกี้คุณหมอข้างๆเนี่ย
โอเค
ไม่ใช่ครับมันต้องเป็นสำเนียงญี่ปุ่นออกญี่ปุ่นนะครับ
ฮะ
จุกโชว์ไปทีนึงครับไปเทมเพิลซิมเพิล
ชูเบอร์บีมีอย่างเงี้ย ที่มันพูดอย่างเงี้ย
ชูปาชิมุยังโยนี่เหรอ
ไม่ใช่ครับคุณต้องเสียงใหญ่ดิความเสียงใหญ่ดีต้องเสียงเล็ก ใช่คือโจรมันจะได้รู้ว่าเฮ้ยอะไรวะตำรวจพูดอะไรกันวะงงว่ะ
ชูปาจิมุยังโย
ใช่ครับ
โอเคนะโอเคนะ
นี่แหละครับ นี่แหละ
โอเคได้ละ
โจรงงเลยอันนี้โจรงงเลยเว้ยเราจะทำอะไรกับเลเบลวะ
อ๋อก็คือนี่คือการฆ่าทั้งหมดทั้งเลเบล
ใช่ครับเพราะว่าโจรงงว่าเฮ้ยตำรวจมาคุยอะไรกันวะมันคุยอย่างนี้กันงงไง
ใช่ครับ
พี่โอดีค่ะ
ปาจิมุยังโยโอเคเรื่อง
ใช่ครับก็ฝากเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ได้โอเคแล้วจัดการให้
เรื่อง code name นี่เดี๋ยวแบบฝากบอกกระจายข่าวด้วยครับเผื่อแบบไม่รู้โค้ดลับอะครับผมได้ยินมาแววๆ
ไม่มันมีโค้ดที่ง่ายกว่านี้ไหม
ไม่คือ
โอเค
ต้องอธิบายก่อนเราครับว่าคำพูดของเราเนี่ยมันยากจริงครับแต่ว่ามันจะทำให้การสับสนให้โจรงงครับ ว่าเราจะคุยอะไรกันคือผมฝากแบบอภิปรายให้กับ หมอทุกคนเลยนะครับ
โอเค
โอ้ย
อารมณ์แบบว่าคุณผอ.เรียกประชุมอย่างเงี้ยแล้วก็เรียงหน้ากระดานแล้วก็บอกว่าโค้ดเนี้ยต้องพูดอย่างนี้นะครับ ก็ฝากด้วยครับ
ชุปจีมูยังเยอะ
ใช่ครับ
คุณก็เนี่ยหมอก็อยู่กันเยอะเนี่ยคุณก็จะสอนคุณสอนหมอสิ
ไม่คือผมมาให้ผอ.ไงประกาศผอ.ทราบอีกทีครับแล้วผอ.ก็
โอเค
ไอ้นี่ครับ
ชุปจีมูยังเยอะ
ใช่ครับนี่แหละครับ
โอเคหมอยุ้ยจดจับจำ
หมอจดเรียบร้อยค่ะหมอจดเรียบร้อย
แล้วผม
ชุปจีมูยังเยอะโอเครู้เรื่องเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวบอกให้แล้วกัน สรุปก็คือมาบอกโค้ดลับสองโค้ดลับนี้นะ
ครับแล้วฝากสอนหมอผู้หญิงนะครับเผื่อเขาอาจจะไม่เข้าใจครับน่าผู้ชายน่าเข้าใจกว่าครับภาษาเมื่อกี้
สอนว่าอะไรว่าไง
สอนศัพท์เมื่อกี้ code name เมื่อกี้นะครับโค้ดลับอะครับ
จะลองพูดอีกทีได้ไหมคะผอเปา
ไป
ชุปจีบูยังโย
ใช่
แล้วอีกอันหนึ่งล่ะคะ
ตำรวจก็จะกูเข้าไปเลยครับ
อีกอันหนึ่งลืมว่ะ
อันหนึ่งอะไรนะสอนอีกทีได้ไหมคะคุณผู้ชายสองคนข้างหน้า
เดี๋ยวให้จ่าจุกแล้วกันนะครับ
เมื่อกี้ใบแดงเลยเหรอใครมันปลอมสลิปแบบไง
ไม่เพื่อนเอาชูปาปีก่อนเพื่อน
ใช่ครับคุณลองพูดสิครับชูปาปีมียังเยอะ
ก็จะชิงไปเข้าพรุ่งนี้ละ เช้า
นี่คุณดี ไม่ครับผมอันนี้ผมคนนี้
มันถึงผู้หญิงครับมันถึงผู้หญิงครับใช่ครับ
ให้หมอพูดเหรอ อะไรนะ
คุณลองพูดเลยครับชูปาปีมียังเยอะ
ชูปาปี
นี่แหละครับโอ้โหน่ารักมากเลยครับ
เอ้ยขอบคุณ
พูดอย่างนี้นะครับ
โอ้น่ารักมากเลยครับพูดอย่างนี้เลยครับใช่ครับ
พูดอย่างนี้นะครับ
อีกคนนึงครับอีกคนนึง
คุณลองผอเบาเลยครับผอเบาหน่อยครับ
ชูชับปีมูยังโย
เออยังไม่ผ่าน
เล็กกว่านี้เลยครับ
ยังไม่ผ่าน
เหี้ยทำไมกูยังไม่ผ่านก็ต้องแค่พูดเหมือนกันนะ
คุณต้องเล็กกว่านี้ครับคุณต้องเล็กกว่านี้
ชูยาปีมูยังโย
นี่แหละ
อันนี้แหละ
นี่แหละครับได้มันต้องเสียงเล็กเลยเหรอมันเพิ่มอะไรเพิ่มเสียงเล็กเพื่ออะไรเพื่อบีบเพื่อแบบลดสัญญาณในการลดทอนให้ไม่ให้โจรแปลได้
แบบว่าโจรมันจะมองว่าเราแบบเฮ้ย
เฮ้ย
คืออะไรวะ
เฮ้ยเชื่ออะไรวะสับอะไรวะอะไรเงี้ย
เออเนี่ยมันจะพูด
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจ
เหวอเขาเรียกว่าเหวอ
อ๋อโจรจะงงอ่ะนะ
ใช่ครับเหวอเขาจะเหวอ
ชูยาปีมูยังโยโอเคที่ได้ละ ดีดีดี เดี๋ยวพี่จะสอนคนรับไป
ว่าเดี๋ยวผมจะไปแอบฟังมาแล้วผมจะมาบอกคนรับใหม่นะครับ
โอ้โห
ไม่คือคนเกินนี้ต้องประสานจริงๆครับผมขออนุญาตให้ผอ.เปาอันนี้รบกวนจริงครับมันต้องประสานจริง
ขอสัก5ท่านนะสัก5ท่านนะสัก5ท่านตรงนี้ก็ได้
รับทราบค่ะจดไว้ก่อน
นะครับ
โอเค
ต้องพูดพร้อมกันนะ
โอเค
มีอะไรบ้างนะฮะมีคำไหนบ้างฮะ
ดีครับ
ดีดีดีมีโค้ชมาใหม่
ดีครับ
เดี๋ยวไปชุบก่อน
พูดดูไหม คุณดีดีใช่ไหมคะ
ครับ
ชูปาปีมัวยังโยลองพูดดูไหม
โอ้น่ารักเลยครับดีเลยครับ
อันนี้ดีมากเลยครับอันนี้เป็นอะไรที่ดีมากเลยครับ
โอ้โหพวกคุณแม่งโคตรสองมาตรฐานเลยผมพูด5 รอบคุณบอกว่าฟังไม่รู้
ไม่ครับผู้หญิงว่าน้ำเสียง
น้ำเสียงเขาจะใช่ครับน้ำเสียงเขาจะแบบ
น้ำเสียงเขาเล็กอยู่แล้วครับ
ถ้ามีเฮ้ยเยานี่จะหามาก
อันนี้คุณผู้ชายชื่ออะไรนะคะสองคนนี้ชื่ออะไรนะ
จ่าจุกบุกจับครับเพื่อนผม
จ่าจุกจับครับสวัสดีค่ะหมอโยอินะคะ
สวัสดีครับ
เป็นฝาแฝดหมอย้อยยินดีที่รู้จักค่ะ
อะไรนะครับเป็นอะไรกับหมอย้อย
เป็นฝาแฝดของหมอย้อยค่ะ
หมอเรียกอะไรครับ
หมอย้อยฝาแฝดหมอย้อยหมอย้อย
ใช่ค่ะ
หมอย้อย
หมอย้อยก็เป็นหมอย้อยคนหนึ่งนี่แหละ
ใช่ใช่
ผมไม่เคยเจอ
เป็นหมอ
ผมอยากเจอหมอย้อยครับพาผมรู้จักได้ไหม
อะไรนะ
อ๋อได้ค่ะถ้าหมอย้อยมาเดี๋ยวพามาให้รู้จักนะคะ
อย่าลืมชูปาปิมูยังโยด้วยนะครับแต่บอกหมอย้อยด้วยนะครับ
ชูปาชีมูยังโย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ เขาผิดอีกแล้ว
ทำไมอ่ะ
หยุดเอาอีกทีนึงมันติวให้เขาทีนึง
ชูปาปีมูยังโย
โอเคหมอโยยีลองพูดดิครับ
หนีบเสียงหน่อยหนีบเสียงหน่อย
ลองพูดดิครับ
ได้ค่ะ
คนรักของเรา
ชูปาปีโมยัง
โอ้โหดีครับโอ้
มันดียังไงวะก็เหมือนกัน
คนนี้แหละที่จะทำให้ตำรวจกับหมอเป็นหนึ่งหนึ่งเดียวกัน
ใช่ครับเป็นหนึ่งแผ่นเดียวกันเป็นทองแผ่นเดียวกันเนี่ยแหละๆนี่แหละครับที่เราตามหา
จริง
โคตรสองมาตรฐาน
เอาคุณลองผอเบาอ่ะผอเบานะผอเบา
อะไรนะ
ลองผอเบาครับ
ชูปาชีมูยังโย
เลิกเลยไอ้แจ็คตำรวจกับหมอเป็นไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ครับนี่สองแผ่นดินแล้วนี่แบ่งสองแผ่นดินแล้ว
โดนโจรตีตายหมดแล้วในเลเบลโดนขังหมดแล้ว
ใช่ครับ
เอาสวัสดีหมอ
ก็ผอ.ปาพูดไปแล้วไงเมื่อกี้
ไม่คุณต้องพูดคุณต้องพูดแบบพูดที่ผมบอกเหมือนตอนแรกดิครับคุณ
พูดไปแล้วไงพูดไปแล้วไงไม่ผ่านเหรอ
ชูปาปีมียังโย
ใช่ครับต้องแบบเล่นเสียงนิดนึงครับเล่นคำเล่นคำ
ชูปาชีมูยังโย
นี่แหละ
นี่แหละ
นี่แหละนี่แหละ
นี่แหละครับเนี่ย
ต้องการ
เนี่ย
กว่าจะถูกเนาะผมเหนื่อยมากเลยเนี่ยพูด5 รอบแล้วเนี่ย
โอเคครับก็เดี๋ยวผมฝากเรื่องนี้ด้วยนะครับว่าแบบ
ได้
รับ
รับทราบ
ขอบคุณครับที่
อันนี้มีฉายาไหมเนี่ยอันนี้จ่าจุกบุกจับอันนี้แจ็คกี้อะไรครับ
จับกดครับจ่าแจ็คจับกดครับ
จ่าแจ็คจับกด
ใช่ครับ
โอ้โห
โอ้ยแตก
โหจังวะจ่าแจ็คจับ
ใช่ครับเพราะต้องจับเพราะกดลงพื้นนะครับไม่งั้นเขาหนีครับ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคโอเคกดหัวกดหัวลงมานะ
โจรนี่มันดื้อครับใช่ไหมครับคุณหมอโจรดื้อไหมครับ
ฉันทากดหน่อยได้ไหมคะ
โจรกับผมโจรผมก็ดื้อเหมือนกันนะครับ
โอ้ย
น่าจะกดประมาณนี้ครับกดประมาณนี้ครับแบบนี้ครับ
ไม่ใช่ครับอันนั้นมิดพื้นครับผม เดี๋ยวเจอครับเดี๋ยวเจอครับ
ครับขอบคุณ
ครับขอบคุณครับฝากประสานด้วยนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปลงทวิตให้ผมด้วยนะครับว่าตอนประชุมเป็นยังไงครับเดี๋ยวผมจะส่งให้หัวหน้าหน่วยผมด้วย
โอเคโอเค
เดี๋ยวส่งให้หน่วยนกพิราบเพื่อนเดี๋ยวเราส่งให้เพื่อนหน่วยนกพิราบ
เสียเลย
คนรั่วไอ้สัสไปซื้อเอ้ยแบบน้ำเอ้ยอาบน้ำที่โรงพยาบาลเดี๋ยวเอ้ยไม่เอาเหี้ยเดี๋ยวเขาช่วยกูคุยกันไอ้สัส ไปกะลาเดี๋ยว
ให้มึงเช็คดู When I come through J to the K โดนกู slay within one เชื่อว่ามึง sorry I can't do และมึงไม่ใช่เพื่อนตอนนี้กูแม่ง get the champ โทษทีไอ้น้องมองโดน be me get out.